สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาช่องเอ่อ เฟรดทันชนกแก้วสีตอนนี้เน่ๆอยู่ที่ยะโฮบารู Malaysia นะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ดูนะคะ ประเทศสิงคโปร์อยู่มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนฝั่งนี้เมืองไทยฝั่งนู้นตากใบเลย แต่ที่นี่เป็นที่ที่เน่ๆยืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ก็ ยืนอยู่ เอ่อยะโฮบารู Malaysia นะคะ ดูนะ อันนั้นสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ ซูมดูสิซูมได้ปะ นี่ตอนกลางคืนนะ เห็นไหมบ้านเขาก็อยู่มีความสุขนะ อยู่ใกล้นั่นเองค่ะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เราเห็นอยู่นะ อืมอืม อันที่มีรถเยอะๆนี่ก็คือมาโจโฮบารู Malaysia นี่น้ำทะเลนะ เนี่ยน้ำทะเล เหมือนกับตรงนู้นตักใบ เออตรงตรงตรงฝั่งเราตักเหมือนกับเหมือนว่าเราอยู่ตักใบแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น จะเป็นกำลังกูโบประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรือออกไปทางนี้ ออกทะเลทางนี้นะ เออ แต่นี่คือชายแดน Malaysia กับสิงคโปร์เนี่ยค่ะ เนี่ย ข้ามไปก็เป็นสิงคโปร์เลย ใช่ มันแล้วแต่ดวงนะจะไปสิงคโปร์นะ <laughs> เห็นอยู่นะ โอเคนะคะ นี่จะไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย